เนี่ยแต่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้อยพอ
น้อยครับ
<laughs>
แล้วก็ ขอได้
น้อยครับ น้อยครับ น้อย
อ้าว
นี่มึงจะแนะนำตัวหรือมึงจะเล่นมุกกันแน่
จับจบ
น้อย น้อยพ่อใครแนะนำ
ก็
อ่านไปอ่านไป
ตัวหน่อย
ก็นะ
น้อยพ่อใคร
ไม่ต้องอ่านแล้วอะ
พูดกันไป
เอาไปไป
น้อย
รอ
สวัสดีแนะนำตัวไป
พ่อใคร
รออลิ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่มึงรอมึง
อ่ะน้อยครับ
เอาดีๆดิ
จะบอกให้รอลิต้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใครชื่อน้อย
เอาไปหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
ค่อยอัด
น้อยครับ
ก็พบกับเรา
น้อย
ตูดตูดตูดลั่นทมนะครับ
น้อยพ่อ น้อยพ่อ
เออพอเออ
พอเหอะพอเหอะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเออตาน้อย Channel
เล่น League of Legends
แนะนำตัวนะ ผมยินดีหน้าคนหนึ่งฮะคาถานะ
My spirit is not lost.
ก็เอ็กจักริดไม่ใช่เอ็กซุกลินนะครับ
เอ็กเอ็กซุยที่ซุยใส่ฮะ
เฮ้ยกูตายแล้ว เดี๋ยวทำมึงเดี๋ยวมึง
แล้วก็เดวิเตอร์นะครับเล่นเป็นเอชีนะครับ
ไม่
What conflict?
เดี๋ยวถ้ามึงยิ้มเดี๋ยวตาน้อยจะดัง
ได้เป็นบัญชีฮะ
เดี๋ยวตาน้อยจะดัง ดังในหมู่โจรนะ
เป็นเรียกว่าพวกเราเป็นมิตร เรา
รอบนี้รอบนี้
ดังในหมู่โจรเลย
เราเป็นมิตรกันพวกเราเป็นมิตรด้วย
เอ้ยมีด้วยมิด เราเป็น
หมู่โจร
รอบนี้ได้อาหาร
พ่อที่มาคน
ลู
ต้องต้องเล่นหน่อย
ทำอะไรลูลูจะฟาร์มหรือลูลู
เดี๋ยวตาน้อยจะดังในหมู่โจรนะครับ
อ๋อสองวันนี้ ปุ๊กต่อรอหาย
มิจฉาชีพอะไรครับพวกเหี้ย
กูขี้เกียจ
เราหายตัวเองเราหายตัว
กู กูขี้เกียจพิมพ์
มิจฉาชีพใช่ไหม
มึงไม่ใช่มิตรมึงมิจฉาชีพอะไรเหี้ย เป็นมิตรใช่ไหมมิจฉาชีพ
หรือว่าเป็นมิทิฟฟานี่เฮ้ย
มันใช่เวลาเหรอ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้จะแจกสักยี่สิบตัวนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
Hands are stained.
สองร้อยก็ฉ่ำแล้ว
สองร้อยที่
กูว่าส่งร้อยนี่กูคงแบบโดนด่าเลยแล้ว
อยาก
แค่ห้าสิบก็พอ
ทำไง
ห้าสิบชแนล
สองร้อยก็ฉ่ำแล้ว
โอ้ยโอ้ยที่โอ้ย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 เปิดบัตรโอ้ยจ็อบรีบเลย
อ้าว ไอ้เหี้ยทีทีต้องไม่โหดไอ้เหี้ยต้องไม่โหดไอ้สัส
รีบเลย รีบรีบ
หิวหิว
โอ้แม่งไม่เคยรอเลย
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็น
ลูลูมันเอาจะตาย
เลยไม่ ไม่เห็นศัตรูเลย
คุณเลยแฟดไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอตัวนี้
Come get a glimpse into the belly of the beast.
ไอตัวนี้ เฮ้ยมันเปลี่ยนเลนกันแล้ววะ เฮ้ยมันเปลี่ยนเลนด้วย
น่าจะเห็นคนที่พอลงมานะ
ตอนแรก
กูว่ามันอยู่ได้จ็อบ
ทินาแมกับ
เออ
ใครวะ ทินาแมกับนามิมั้ง
โอ้ยปล่อย skill สามแล้ว
นี้ ทีนี้ทินาแมนี่ไม่ไม่อยู่แล้วเอาลิต้าแทน
เฮ้ยอะไรมันโอ
สะบัดสะบัด
้ อือหือกระตุกจ้า
เฮียเดี๋ยวแม่ง
โอ้ช่วยกูล่อ creep หน่อยเด้
เจอลมยางนะครับ
อ้าว โอะ
เปรี้ยง
มึงใจกูรอคลิปเหรอ
โอะทำไมโอะ
นี่ นี่มึงนี่เอาคลิปเลยเหรอเนี่ย
เออ เออใช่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 มาตบปากเลย
นี่ ดูสิไม่พุ่งมาว่าจะได้ตังค์
รีอ๋อรีเซนกับทีทำไมเว้ย
โอ้ทีมแบบเปลี่ยนเลยเลยจ๊อบ
เฮีย
โอ้ทีมแบบไม่ไหว
ทีทำไมเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
เลย
ไม่ไหวเฮียโดนโดนตอดเยอะไงโดนตอดเยอะ
โดนโดนไปหนึ่งดอกนี่ถึงแบบร้องไห้เลย
ทีทำไมถึงกับไม่ไหว
โอะไม่ออกป้อม
ทีมแบบบอกกูยอมเออกูยอม
ช่างแม่งไอ้เหี้ยเก็บขี้
กินน้ำแม่กินน้ำแม่ถึงกับยอม
โอ้ยมันหิวเว้ยหิวเว้ยเปี้ยง
ตันโอ้โหตันไม่โดนเซ็งเลย
ทำไมทำไมโอ้ไม่พูด
ตันไม่เดิน
ฮะ
ทำไมเบลล่าไม่พูดอ่ะ
ก็เบลล่าเงียบไง
ทำไมเบลล่าไม่พูดเลยทำไมเบลล่าไม่พูดเลย
เออโฆษณานี้กูเห็นเบลล่าพูดเบลล่าเป็นใบ้ปะวะ
ก็ อย่าแก
ไปเว้ยเบลล่ามันกำลังเครียดเว้ย
ใช่ ไม่ใช่เลย
พารา
รู้เปล่าเบลล่าคนชอบเป็นร้อยนะเว้ยแต่คนเกลียดเป็นล้าน
<laughs> นี่มึงจะทำทางโฆษณาเสียงไง
กูไม่สนไม่ใช่เรื่องของกู
เบลล่า เบลล่าไปยิ้มอย่างไรเบลล่า ฮัลโหลเบลล่า
โอ้ยแหลกแหลก หายแล้วหายแล้ว
เหี้ย
เบอร์สามแล้วค่อยค่อยขยับให้เบลล่า
มันเป็นล่าอะไร
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
นี่เอง
เป็นล่าพ่อเลย
ผมแม่งตันไม่โดนโทษทีเพื่อน
แล้วก็ชแนลแล้ว
ทำไมเบลล่าหน้าตาเหมือนโจรสลัดเลยวะ
โอ้
โอ้ย
โอ้
ยโหดโหดโหด ของเขาโหด
อุ้ยอุ้ย
ยีนยีน มึงมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยไม่ไปตามหาวันพีชเลย
อาจารย์
ผมจะเป็นราชาโจรสลัดทุย
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไร ทำอะไร
แลเล่นอะไรแลเล่นอะไรแลเล่นเลย
ไม่เคืองนะเว้ยเอ็กเอาให้ได้เว้ยเอ็กไม่ได้กูเคืองด้วย
ก็ไม่ได้
โอ้ยเพื่อนแม่งไม่ได้กูเคืองเลยอะ
ไม่ได้เพื่อน ไม่ได้เพื่อนติดคีบเลยแบบ
กูอุตส่าห์ช่วย
มันแทง damage ไม่ค่อยแรง
โอ้ยโอ้ขอโทษครับโอ้
ไปใจเย็น
โอ้ขอโทษ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวว่าไปแล้ว
ลูกใจเย็น
ไปละกูไม่โง่หรอก
อย่ารีบลูลูนามิมานามามานาหมดละ
ไปแล้วไม่โง่
มาละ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 
ครับ
ฟุกมาเลยฟุกฟุกมาเลยฟุกอยู่แถวนี้แหละฟุก
เปียง เปียง เปียงอุ้ยเจ็บ
ไม่ยากหรอวะ
เฮ้ยไม่ทิ้ง
โอ้ย
อ๋อมันไปแล้ว
อันนี้นะ
อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยกูตาย
ตีอุย
เอาได้เอาได้
ดิซินนี่ยากหน่อยเพื่อน
โอ้โหเอ้ย เสียดาย
สองสามสอง
รู้ว่ารู้รู้จังหวะนี้
จอบจอบ
รอดไหม
ว่า
มึงหัด
รอดไหม
มึงหัดเล่นแบบพวกกระตือรือร้นมั่ง
ยังจะรอดอีก เผลอๆได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยเลือดโอ้ยกูเสียดาย
บนเปิดประเด็น
เห็นเลือดแล้วมัน
เป็นไร
ร้องไห้เลย
ฟุกไม่เป็นไรฟุกเป็นไร
นี้
กูเห็นเลือดแล้วกูร้องไห้เลย
ประเด็นเด่น
ประเด็นเด่นอย่างนี้
อะไรวะ
เลือดมันเหลือนิดนึง
ประเด็นเย็นนี้
จิ้มทีเดียวก็สองทีของนี้ก็ตายแล้ว
เฮ้ยลูลูอย่าหิวลูลูใจเย็นลูลู
ยีนมีคำถาม
ยังโอ้ยมาหมดแล้วถามมา
ยีนมีคำถาม
เอาแล้ว
ถามมา
มะนาวหมดแล้ว
ยีนมีคำถาม
พอมึงจะตายหรือยังว่าไง
เหมือนเลือดมันจะไม่ลดเลยนะจ๊อบ
ไม่ใช่
อะไรฮะ
สี่หารสองได้เท่าไหร่
สี่กันสองได้สาม
ได้ถาม
สี่หารสองแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสาววะโอ้ เครดิตเขาเกียร์สตูดิโอ
ดีดีดี
โอ้ยอย่าหิว
ไม่
โอ้
โอ้ย
ไอไอเครดิตไอที่บอเต้ไอที่มันคอยฮิวอะ
นั่นนั่นมันเบดิก
เอาเหรอ
ให้มันดิกตะลินได้ปะ
เมดิเตอร์เรเนียน
เอ็กเนี่ยเปิดเลยเอ็กอยู่กลาง
ไอเมดิตที่ว่า
เอ็กเปิดเลย
รังแกคนอื่นแล้วรังแกคนอื่นแล้วมีความสุข
มึงเปิดเลยได้ไหม
ให้พี่พามันเถอะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
อย่ามายุ่ง
ยังยังคิดว่าคงไม่เห็น
จริงไหม
ยังยังอีก ยังอีกยัง
จะเป็นไหม
เฮ้ยนั่นไง thank you
Double kill ไปเลยจังหวะนี้เอาเฮียว่า double kill แบบไอ้เวลาตัวแล้ว
ไปเพื่อนไปเพื่อน ไปเพื่อน
เอ็กซ์กลับดีกว่าเอ็กซ์รีบกลับเลยเอ็กซ์
ร้านอะไรเพื่อน
มึงรีบกลับให้ไหวเพื่อน
ขอคีขอคี
ว่ารีบกลับไหวเอ็กซ์เดี๋ยวเรื่องจะหมด เราจะได้มาเปลี่ยนตัวกูด้วย
บอกว่ากูขอคีขอคี
กลางแม่งหนักเดี๋ยวให้ได้เดี๋ยวรอตีแบบ
หนักก็ยกออกเลยครับ
หนักเหรอ น่าจะน่าจะถูกนะ
มันไม่ใช่ไทลินอลนะ
อุ้ยเกือบโดน
เจ้าของเดียวกับโทนะครับ
ถ้าเทียบไม่ใช่เจ้าของเดียวกับเก้าหนึ่งอี
นี่ไม่ใช่เทเลนอนนะ
ไม่จ๊อบจำยาท่าทั้งสามได้ไหม
อย่าอย่า
ตาตาตื้อ
อย่ามึงรู้เรื่องเลยมึงพูดทีมึงรู้เรื่องเลย
ตาตาตื้อชักว่าวเลยไป
ได้ไหมจ๊อบ
ตาตาตื้อชักว่าวเลยวิน
อย่าอย่าอย่า
รอ
ไม่ต้องติดตื้อนะ
คาโต้ ตาเต้าใช่ไหม
อุ้ยต่อพอกเลย
แล้วต่อ
กูก็ไม่รู้
เจ้าของเดียวโท
ไม่ไม่ไม่อย่าให้ชาวตาตาต้อนั่นบนเวที
ต่อมันทำอะไรบ้างมึง
เป็นไม้แล้วเป็นไม้แล้ว
เอ้ยเอ้ย
ถ้าขอแต่ต่อ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อย่ากูว่ามึงอย่าเสียเลยอย่าอย่ากินกูติดเลท
เอ้ยเฮียติดเถอะ
ติดก็หายครับ
ฟุกไปไหนฟุกมาหากูทีฟุก
บายบาย
กันไปก่อนเพื่อน
บอกแล้วอย่าหิว
มึงอย่ายินโหดนะ
โอด ฮะ
มึงยังไม่โจคำนี้
ไม่ตกใจมุกพ่อนะ
ไม่ให้เธอไม่ได้ติดเลยติดเอามาตัด เอ็งในคีคลิปก่อนทุก ในยายคลิปป้อมดิ เนี่ยอย่าป้อมชื่อตีเนี่ยเอาเลยเทเลเมีย
ไม่โหดนะเฮีย
อยู่ระยะป้อมนะเว้ยเดี๋ยวป้อมมันยิงไม่โดน
อีทีอีทีเพื่อนกัน
เพื่อนกันพ่อ
เอาเลยเอ็กเดี๋ยวเทไม่ได้ติเอ็กเอาเลยเดี๋ยวทำไม่ได้ติ
เฮียเลย
บนเปิดประเด็น
มันเย็นๆเลยนี้
ประเด็นเย็นนี้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไอ้แม่งอีกแล้ว
เหี้ยเอ้ย
เฮียกวนตีนี้แหละ
ก่อนจะแม่เดี๋ยวก่อน
อย่าหิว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 
โอ้ยเพื่อนกูตายดันเลยนะเอ็ก เรียกคลิปดิมึงเคลียร์คลิปกันดิ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เอ้ย
แน่ฟังเลยแน่
เอ้ย
มึงเคลียร์คลิปเลยเนี่ยเออ
skill ไม่มีใจเย็นดิ
แม่ยังจะตามพี่มาอีก
เนี่ยดันเลยเนี่ย
นี่โอ้
เนี่ยเจ้าโอแม่งตามไม่เลิกเอ้ยนามิดิเอ้ยยิงนะโอยิงนะโอ
กูกันให้แล้วเนี่ยเอ็กกูกันให้แล้ว
กูนึกว่าใครว้ามา
เฮ้ยเอ็กเอ็กนั่นแหละ เอ็ก เอ็กกับเอ็กกับ
ถอยถอยเอ็กถอย
สบายดี
เอ็กอะไรไอ้ยีนมันเล่นคาถาไม่ให้กูจับ
เอาล่ะขอโทษ
เออ
ต่อชแนล
ไม่จบใช่ไหมไม่จบใช่ไหม อ่ะ
ไม่ต้องบอกว่าตอพ่อมา
ตะต้อ
แม่ได้แม่ได้ตีเลย
ต่อห้อง
แม่ได้ตีแล้วแม่งแบบธรรมดา
ตอ
ตอพ่อ
เกลียด
ตะต้อชแนล
เนี่ยเอ็กเปิดเลยเนี่ยกูตามเนี่ยอติ
ตะต้อ
เฮ้ย
กูมาละ
ใจเย็น
กลางเอ้ยล่าง
เปิดเลยเนี่ยเดี๋ยวแม่ได้ตีเปิดเลย
ล่างทำไมนะล่างไหมนะ
ตั้งไม่
งี้หมายความว่าไง
เสียใจรู้ว่า
เฮ้ยกลางอะเดี๋ยวอันตี
ไหนกูแทงให้เนี่ย
เดี๋ยวกูมาใจเย็นดิ
อืม
ไปไหนอะ ไปเที่ยว
ดูก่อนก็ได้วะ
โอ้ ไม่ทันแล้วเอ้ยอติกูหมดละ อติกูหมดราคาละ
เฮ้ยเอาอันตีกูไหม
งั้นกูกลับละ
กระปิวกันเลยทีเดียวเชียร์
อืม
เฮ้ยกลางเอาว่าไง
เฮ้ย
ไปช่วยไหม
ล่างมันก็ทันนะ
จะเอาเอา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป กำลังไปกำลังไป รอรอปลาแป๊บ ตีมินเนี่ยนแป๊บ
อืม
อุ้ยอุ้ยถอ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 ย
ใจเย็น
นี่ก็ไม่เลิก
ขอกลับแป๊บนึงไม่ไหวจริง
อาชีพอยู่อาชีพอยู่
ไงล่ะ ทำกันลูกๆของฉัน
คนที่จะใส่กับรุ่นที่หายไป
ใช่เหรอวะ
เอาเหรอ
มาทำไมตอนนี้
เตือก
อ้าว
มาช่วยตีป้อมมาไม่เอาเลย
เอาดิ
เออ อย่าบ่นว่าไงเนี่ยดันติไปแล้วเนี่ย
เอาพ่อเอาพ่อ
อย่าใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยมึงไม่เกย์เลย
เฮ้ยเจอเจอแอดเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นครับ
เจอแอดเจอแอด
เฮ้ยขายแอดเลย
แอคคาราเมลวะ
เจอแอดเจอแอดค่าแอดค่าแอด
ฮ่าได้
แอดเออค่าได้เลย
ปุ๊บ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 มาแล้วมาแล้ว เพื่อน
โอ้โหไม่ทัน
เฮ้ยกลาง
อะไรเนี่ย
ช่วยด้วยกูขอช่วยเหลือด่วน ไม่ไหวไม่ไหว
เอออย่างนี้ดิเพื่อนกัน
มือลั่น
กี่ทีก็เพื่อนกัน
อุตส่าห์รอให้แล้วไม่ยินกูอุตส่าห์รอให้แล้วไม่ยินเพื่อนห้อง
คือจริงๆเมื่อกี้แค่เดินแค่เดินกลับก็ได้น่าจะได้
เดี๋ยวนี้ช่วยดันเลยยินช่วยดันนะ
เฮ้ยมึง ว่างก็มากลางก็ได้นะไม่ว่าเรา
เอ็กแทงให้ยินเลยก็ได้นะ
กลาง แตกแล้วเหลือบน
เดี๋ยวมึงแทงให้ยินเลย
บนห้องบนห้อง
เนี่ยแทงให้ยินเลย
เฮ้ยกูไม่จบไอ้พวกนี้ใช่ไหม้
โอ
เนี่ยยินเอาเลยให้เอ็กแทงให้
เฮ้ย หายหาย
กลับก่อน
เนี่ยเอ็กมันแทงให้เลยโอ้
ลุงแข็ง กลับก่อนนี่กูรู้มึงแข็ง
เนี่ยทำแค่นี้ก็จบแล้ว เดี๋ยวมึงเจอตาต้อย
เฮ้ยเจอมังกร
Channel อยู่รู้เรื่อง
เจอมังกรเจอมังกร
มึงเจอตาต้อย Channel อยู่รู้เรื่องเลยอะ
มังกรพ่ออ่ะ
โดดเหยียบปู
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมาลอนเว้ยเฮ้ย
เปิดเปิดเปิด
ดักอะไรวะ เดี๋ยวกูดักให้กูดักให้
โชคดีนะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูไปแล้วยิงโชคดีเพื่อนกูไปแล้วยิงโชคดีเพื่อน
ยินมาแล้ว
มาเลยมาเลยเองมาเลยมาเลยปุ๊บปุ๊บเออได้
เฮ้ยไปรับมันดิ เฮ้ยมึงก็เอาดิ เดี๋ยวเก็บละ
เออ
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
กำลังไปกำลังไป
เฮีย ไม่ได้เดี๋ยวกูเก็บให้ไม่ได้เดี๋ยวกูเก็บให้
ยินไอ้เนี่ยไอ้ยอบนามิ
กูกูเดี๋ยวกูเคลียร์เองกูเคลียร์
เออ
แหลก
พีเอสพีเอสอีดอกพีเอส
แอดห้อง แอดห้อง
พีเอสเอาเลยพีเอสอันนี้
แอดแอดห้องตีห้อง
ไอ้แอ๊กกันมามึงเข้าไปตีทำมะเขือปอกแปะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้
อะไรวะ
กูลืมกูลืมกูลืมว่าตอนยังไม่แตกกูลืม
โอ้ย
พี่แอดพี่แอดหลอกผมนะพี่แอด
โอ้ย
พี่แอดโหดปะ
เฮ้ยพี่แอดโหดดีที่นัดแรกอะ
พี่ออสพี่แอนรอไปเดียว
กูไม่ไหวกับเคีย โอ้ย
เฮ้ย
ไอพี่แอดพี่แอดรัดผมพี่แอดรัดผมอ่ะพี่แอดคนอย่างเงี้ยทำไมพี่แอดคนอย่างเงี้ย ทำไมพี่แอดคนอย่างเงี้ย
มันติดดาบสายฟ้าต้องเข้าใจฟุก
ไม่ไม่ไม่มีเรื่องจะถามนะมีเรื่องจะถามนะมีเรื่องจะถาม
ทำไมพี่แอดคนอย่างเงี้ย
จับ
คนนี้เลยครับพี่แอดอะ
จ๊อบมีเรื่องจะถามนะ
จับ
ยีนมีเรื่องจะถามนะ
อะไร
อยากออกแบบกินเกียร์
ยีนมีเรื่องจะถามนะ ยีนมีเรื่องจะถามนะ
ฮะ
ไอแอดรอเบเกอร์นี่ใครวะรถกาแฟพี่อ๋อย
แอดทอง
แอดไม่ใช่พ่อกู
ยังไม่จบยังไม่จบ
พี่อ้อย
ไอ้สัส
พี่อ้อย พี่อ้อยชีสเบอร์เกอร์
พี่ออชิม แล้วพี่อ้ำอ่ะ
อัพจราพร
ไม่ใช่
เฮ้ยแมวแมวเฮ้ย thank you
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ แล้ว
นะ
thank you thank you มากอืมเอ้ายังไม่จบยังไม่จบอันนี้เล่น
โอ้ย เอาเลยเนี่ยเพื่อนเนี่ย
นี่อันนี้เอาเลยเอ็กเอาเลย
ไอ้กันเลยเนี่ย เรียกไททันเลยเรียกไททันไททันเลยยิง
พอ
อีอียิงอีไปเลยอันตี้เออ ต้องอย่างนี้ดิ เออจบกลับกลับดันเอากลางแม่งเลย เอ็ดเนี่ยเอ็ดเอ็ดซิน
สบาย
เฮ้ยออกตาเฮ้ยออกตาเฮ้ย
เอากลางเลย
ฮะ
คอยมาช่วยแล้ว
เฮ้ยใครมีที่ยืมสักสี่ร้อย
เออ
แต่จะมีที่ยืมสักสองร้อยไหม
ยังไม่จบกับมุกนี้นะมึง
เรียกอะไรวะ
เฮ้ยที่ยิงสองร้อย
เรื่องของเงินกูสักทีได้ไหม
เอ้ยกูขายโดนัมเบสไปก็ได้นะ
ดูอยากมังกร
อะไรกูเนี่ย
ขายทำไมเปิดก็ได้
เล่นมือเดียวอยู่เนี่ย
ใช่กูเล่นไปเยอะ
มือเดียวพ่อ มือเดียวพ่อ
ยังไม่จบกับมุกนี้นะมึง
โอ้
เออเออเออ
เฮ้ย ยีนมึงไม่คิดจะช่วยเพื่อนเฮียเลย
เอ้ยเอ้ยเอา
เฮ้ยฟุกฟุก
แอด เอามา
ฟุกพี่แอร์กำลังไป ฟุกฟุกช่วยพี่แอร์ด้วยฟุก
แอดน้องหลังพี่แอด
อุ้ยอุ้ยพี่แอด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 
เฮ้ยกำลังกำลังช่วยกำลังช่วย
พี่แอด
กดเลยนี่เว้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยไม่ได้
พี่แอดไปรับเพื่อนเลยพี่แอด
มามา
อุ้ยพี่แอดหนูโดนยิง
มามา มา มา
มาพี่สินพี่สิน
สินพ่อ
สินตัวเลล่าครับ
ไม่อัพติกไม่
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยพี่แอด
ตายไป
พี่แอดเป็นสุดการช่วยหน่อยดู
ลาดีนะ
เราจังหวะนี้นะพี่แอ๊กอะไรไม่ได้
ใครว่ามาถูกจังหวะ
เฮ้ยทุกคนไอเอ็กไงเอ็กไง เฮ้ยเอ็กเอ็กยาว
พี่ลูกพี่ลูกพี่ลูกกันบนนี้กูหน่อยพี่ลูก พี่ลูก
เดี๋ยว
โน ไล่ฆ่ามัน
เฮ้ยเดี๋ยว เราเล่นเอาหาใช่ไหม
เออว่านะไม่ใช่เป็นเราหาตอนนี้
เจ็บ แปดเจ็บ
ได้ตอน
พี่ลูกพี่ลูกไม่ดูกลางให้ไม่ดูบอลเลย
เฮ้ย เฮ้ยครับครับเดี๋ยวกูปล่อยมาให้ดู
เอ็ก เอ็กกี่บอลกี่บอล
ฮันโดขึ้น
เฮ้ยเอ็ก
ไม่โชว์ดิวเคนไปเลยอะ
เอาเอาเอ็ก เอาเอาเอ็กเอาไหม
เอาบาเลียนถ้ามึงไหวกูก็เอาอะ
เอ้ยลองคนดิ
ไหน
ฮันโดเข็น
เอาเลยกู
ถามเพื่อใคร
เฮ้ยเฮ้ยยายาอ่ะเตือนแล้วนะ
แม่ง
ยอดเอ็ก
กูเตือนแล้วนะ โอ้
เนียเนียเนีย
ยิน เฮ้ยยิน
พี่พี่คา
ยิน
เอ๊ะ
คาตายไอ้ยีนตาย
พี่ขาพี่ขาเอ้ย
เฮ้ยกูลงช่วยกูลงช่วย
พี่ชามึงช่วยพี่ขาเลย
ยิน ไป ยังยัง
เฮ้ย
ยังยังเอ็กเอาให้ได้ เออเออเออ
ขอบใจ
เงียบเงียบ
มันคนอย่างเงี้ย
เร็วพี่แอดมาร้านแล้วพี่แอดมาร้านแล้ว
พี่แอดพี่แอดมาแล้วพี่แอดมาแล้ว
พี่พี่พี่แอดร้านไม่ทันนะ
ไม่ได้แดกกูหรอกไอแอดไม่ได้แดกกูหรอกไอแอด แอดไม่เรื่องอะไรแอด
เออชื่อเฮียเลย
เรื่องแบบตีตี
ตกลงมึงชื่อเจ้ามึงชื่อแอดกันแน่
รู้ทำเลยไอ้เหี้ยกูแพ้
เรื่องแบบตีตี
ตกลงมึงชื่ออะไร
ไอ้ก็คือพี่แอดคาราเมล
กูแอดคาราเมลเว้ยใครออกอะไรวะ อ๋อรู้รู้
วันนี้ถ้าพี่แอดวันนี้จะร้องเพลงอะไรให้เราฟังครับ
พี่แอดร้องเพลงเพื่อชีวิตนะครับ
ไอ้เหี้ยเพลงอะไรกล้าฟัง
ร้องเพลง
เออกลางกลางกลาง
กลางกลางห้อง
เฮ้ย
ตามพ่อ
พี่อลิส โอ้โหพี่อลิสรีบเป็นจังหวะนี้
อุ้ยไอ้เหี้ยมันแรงยังวะ เนี่ยเป็นไงทำไมท่าแรกมันเอ้ยทำไม
ลูลูตายห่า
ลูกห้อง
โอ้พี่อลิส
ยาโอ
ลูไม่ใช่พ่อกู
ตาเลยครับพี่
ลูกเป็นแม่กู
ครับดีครับ
เฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยด้วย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 
ไอ้ด้วยอยู่ไหนวะกูจะช่วยมันไอ้ด้วยอยู่ไหน
นี่แหละขอบใจมากพี่ขา
หลาหลา
ไอ้ด้วยอยู่ไหน ไอ้ด้วยอยู่ไหน
กันร้ายมันเป็นไอ้นี่
ครับ ไอ้ด้วยอยู่ไหนวะ
พรสวรรค์ กันร้ายมันคือพรสวรรค์
มึงอยู่แถวนั้น
จะให้คาถาเกิดต้องให้คาถา
ครับไอ้ด้วยอยู่ไหนวะ
ฮะ
ไอ้ด้วยอยู่ไหน
ไข่วะด้วน
อ๋อช่วยด้วยใช่ไหม
ก็ไอ้ก็มาช่วยด้วยไง
อ๋อ
เฮ้ย
ช่วยด้วน
ไอ้ด้วย
ยาโอ
ช่วยด้วน
อยู่ไหน
ยาโอยาโอ
หมอช่วยด้วน
ไอ้ด้วยอยู่ไหน
ยาโอ ยาโอ เอ็กยาโอสักตัวดิเนี่ย
ไปยินน่ะขี่มาแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ยินเอาคลิป
แป๊บนึงแป๊บนึงอีกแปดวิแปดวิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ห้า
อันติแม่ง
ห้าสี่ สามสอง
หนึ่ง เหี้ยโอ้ย
ดันดัน
ก็มีแต่
ไอ้ยิงเก็บของทักทีครับ
โอ้โหยไม่เอาแพนท่าไปเลยอาริต้ายินลิเอาบนอาริต้าไปเอาดิ
เฮ้ยนะ
เนี่ยไปเอาดิอาริต้าเนี่ยเออแพนท่าไปเลยแพนท่า
เฮ้ย
ฉันชอบ
แพนท่าดิเพื่อนแพนท่า
ยินให้ยินมันให้ยินมันให้ยินมัน
เอ็กซ์
ให้ยิน
เดินล้นเดินล้น
นั่นแหละ
นี่แหละแพนท่าไปดึงดอก
แพ้ท่าไปแล้วครับแพ้ท่าไปแล้วครับแต่นาทีหกก็แพ้อะไรเลย
แพนท่าแล้วก็พิน
รักจุงเบยเอ็กซ์
แพนท่า ไปจุบได้ยันเพื่อน
ว่าไงโอ้ย
เฮียมันโดดข้ามไม่ได้ไป
รอแล้วกู
เอ็กซ์กูกำลังช่วยอยู่
สบาย กอดไหลกันเลยทีเดียวเชียว
กอดไหลอะ
เฮ้ยไม่บ้า
อะไรกูยิงธรรมดาก็ได้เนี่ย อะไรเนี่ยกูยิงธรรมดาก็ได้เนี่ย
โอ้โหตอนนี้พี่แอดพี่แอดล้านแล้วจังหวะนี้
พวกมันต้องล้าจุงเลย เออล้าได้ด้วยหรอก
พี่แอดจังหวะนี้พี่แอดล้านอย่างเดียวครับ
พี่แอดอยู่ไม่ได้พี่แอดอยู่ไม่ได้ ต้องลาเขาเว้ย
มีแอดต้องล้านด้วยอ่ะพี่แอดทำอะไรพี่แอดอ่ะ
ไม่ล้าก็อยู่ไม่ได้
อ๋อตีป้อมมาตีป้อมมาได้อ่ะ อิน พี่แอดร้านพี่ แอด
โอ้โหตายแล้วไม่รู้ตัวจังหวะนี้โดนชัดดาวน์เลยกูพี่แอดพี่พี่อินตาทำไม
แอด เฮ้ยช่วยแอดนั่นไม่ละ โถ่มึงทำตัวกันอย่างงี้วะ
รักเพื่อนรักเพื่อน
รักเพื่อนกันจัดเลยเนี่ย
ไม่เพื่อนเสื่อมเสียเลย
โอ้ตอนแรกรถเลย
หลงมึง
อ้าว
เฮ้ยป้อมบนเหรอ
หมดพอก
นี่มันตายหกกันหมดเลยนะ
ไม่ได้แดกกูล็อกไม่ได้แดกกูล็อก ไม่ได้แดกกูล็อก
ชัดเดา
ไม่ได้แดกกูหรอกไปแล้วไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ทำมันแปดไปแล้วไม่ทำสัตว์
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ทำดาวหรอกสิบสองตัวให้ได้ดาวไว้สัตว์
กูดูการ โอ้ฟาร์ม เฮ้ยหายหาย เฮ้ยมันเอามังกรแน่เลยเฮีย เช็คแมปดิ
มังกรมันต้องมาแล้ว
เป็นไปได้เป็นไปได้
อินอิน
เอาละนี่ไงนี่ไงกูเจอใครไม่รู้ตัว
เจบอด
นี่ไงนี่ตัวงั้นเนี่ย นี่ตัวงั้นเนี่ย
เฟียสเจอพี่เมีย
เอ็กระวังเอ็กระวัง เอ็ก
เอ็กเหี้ยอะไรยิน
เอ็กเฮียแล้วเอ็กอีกแล้วกูเอ็กไม่ได้คาถาบ่อยกูลืมอีกแล้ว
เหี้ย
เป็นเฮียเลย
โอ้ย
เห็น
ที่โหดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาง่ายๆถ้าเองไม่เล่นคาถาคงไม่ได้แผ่นท่าคิว
เออน่าจะถูก ยิน วัติให้ไหม
เอาดิ
ไม่ทันละ ไม่คุ้มเนี่ย อ้าว เฮีย
สวย
เอาไม่ได้
สวยเหี้ยอะไรผู้ชาย
เออ เออทำไรทำไร แล้วโออะไรอะไรโออะไรว่าไง โอ้โห แม่มีตันกูอีก เอาเอาว่าไงยังไง
อยู่เพียส
ยังไงยังไง
เพียสเพียส
ยังไงพี่แอร์คนหิวเลย เอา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 
เอาป้อมแล้วตีป้อมแล้ว
เอาเอาเอายังไง
โอ้ยโอ้ยโดน
เอาแล้ว
ยังไง
อาจจะป้อมอยากป้อมแล้วอยากป้อมแล้ว
ยังไง ยังไง โอ้ยไม่เอาไอ้คนไม่เอา
เราแตกแตกแล้ว
เป็นไง จบ
เอ๊ะ
จบคลิปครับ
อันนี้จบยัง
ทำตัว